ทำอะไรกินอ่ะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
อืม เอาไหม
เอาเดี๋ยวกินด้วย
เดี๋ยวถ่ายไอ้เดี๋ยวทอดเผื่อ
ได้ได้ได้ ทำไมเอาแล้วปลาร้ามาทำไมเนี่ย
ส้มตำไง
อ๋อนึกว่าจะใส่ไข่เจียวด้วย
ไข่เจียวบ้าเสียส้มปลาร้า
ก็ไม่รู้ไงแค่จะเอาปลาร้ามาไว้นึกว่าจะใส่ไข่เจียวด้วย
กินเลอะเทอะ
อ๋อก็ไม่ไม่รู้ใครจะไปรู้เลยเห็นปลาร้า แล้วมะเขือเทศทำไมอ่ะใส่ส้มตำเอ้ยใส่นี่อ่ะไข่อ่ะ
นี่มีเป็นเครื่องส้มตำไง
อ๋อ
อืม น้ำมันเดือดแล้วเนี่ย
เอาแล้วแกไม่ตีคงตีไข่อ่ะ
หืม ที่ทำไม
ก็ต้องเหี้ยยังไงอ่ะ
เอ้าไข่เจียว
เดี๋ยวแกทำอะไร
เอ้า เขาก็ทำอย่างนี้มันเกินที่มีการไข่เจียวทอดไข่เจียวที่ถูกวิธี
ทอดเหี้ยบ้านจะไม่เคยกินแกจะสร้างใบอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน เนี่ยมันจะคงความเป็นไข่ไว้
ดูทรงแล้วแกกินเดียวเดี๋ยวแก โอ้ย
เนี่ย
เขาจะกินเหี้ยยังไงเนี่ย
เอ้า
แล้วจะปรุงส้นตีนยังไงนะปรุงน้ำปลาแกก็คือกินอย่างนี้
เออ
นี่อันนี้อันนี้เมนูนี้
นี่คือการทอดไข่ที่ถูกวิธีดู
แล้วอะไรแบบ
ข้างนอกเนี่ย ข้างนอกนี่กรอบ ข้างใน จะจะคงความเป็นไข่อยู่คือแบบ กรอบนอกสดสด
โอ้
สดใน
แกได้คนเดียวเด้อไอ้เหี้ยไม่กินด้วยหรอกเลอะเทอะไอ้เหี้ยแกโอ้
เอ๊ะมึงคอยดูเนี่ย ทำเสร็จมึงคอยดู อย่าเถียงนะ
โอ้มันฉันไปดีกว่าวะไร้สาระโอ้โหไข่ โอ้ โคตรเหี้ยเลยดูหน้าไหม ใครได้ไปเป็นเมียนี่เหี้ยแบบตกนรกจัดๆอ่ะ ไปดีกว่า